สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นินดี้ GetVisaEasy.com อีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะนำเรื่องของการหย่าร้างนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะโดยปกติแล้วนะคะชีวิตคู่ไม่ใช่จะสมหวังกันทุกคนนะคะโดยเฉพาะความรักในสายฝอนะคะจะเจอมากที่สุด คนไทยกับคนไทยแต่งงานแล้วหย่าร้าง ปัญหาก็ไม่ค่อยยากเนื่องจากว่าอยู่ประเทศไทยทั้งคู่นะคะถึงแม้จะไม่ยอมเซ็นใบหย่าหรืออะไรอย่างเงี้ยในการแก้ไขปัญหานะคะทางฝั่งไทยถ้าเป็นคนไทยด้วยกันทั้งคู่ก็ค่อนข้างที่จะมีทางออกนะคะ แต่ถ้าคนไทยกับคนต่างชาตินั้นนะคะเป็นเรื่องใหญ่นะคะเป็นเรื่องยากนะคะถ้าเกิด ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการหย่าร้างนะคะโดยที่การหย่าร้างนั้นคนสองคนอยู่คนละประเทศอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ อย่าลืมว่ากฎหมายต่างประเทศนั้นประเทศเขาก็ใช้กฎหมายของเขาในการบังคับในเรื่องของการหย่าร้างมันก็จะ คือต้อง follow ตามกฎหมายของแต่ละประเทศนั้นด้วยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเวลาฝรั่งกับคนไทยแต่งงานกันระเบียบในการเตรียมเอกสารในการนำมาแต่งงานนั้นนะคะ แตกต่างกัน บางประเทศคล้ายคลึงกัน บางประเทศขั้นตอนกระบวนการกว่าจะนำมาซึ่งการแต่งงานนั้นยากแตกต่างกันนะคะบางประเทศง่ายค่ะบางประเทศยากค่ะ อันนั้นมันเป็นเพราะเขามีกฎหมายมีระเบียบในการ รองรับนะคะ แต่วันนี้นะคะเรามาทำความเข้าใจเรื่องง่ายๆก่อนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์แต่งงานนะคะ หรือมีประสบการณ์แต่งงานแล้วก็ตามแล้วก็กำลังประสบปัญหาอยู่ที่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะตอนนี้เรามา ทำความรู้จักในเรื่องของการหย่าร้างก่อนนะคะ มาพูดถึงการสิ้นสุดการสมรสก่อนนะคะอันดับแรกเนี่ยเราต้องรู้ว่าการสิ้นสุดการสมรสเนี่ยเกิดขึ้นได้กี่กรณีนะคะกี่แบบมีกี่วิธีที่จะทำให้การสมรสนั้นจบสิ้นลงนะคะการที่จะสิ้นสุดการสมรสนั้นมีอยู่3วิธีด้วยกันนะคะวิธีที่1ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตายอันนั้นก็ถือว่าเป็นม่ายนะก็ถือว่าการสมรสนั้นจบสิ้นลงนะคะถ้าฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่อยากแต่งงานใหม่ก็ไม่มีปัญหานะคะแค่เอาใบ มรณภาพของคู่สมรสเนี่ยค่ะเวลาเราจะแต่งใหม่งานใหม่เราต้องเอามาแนบด้วยเนาะ กรณีสิ้นสุดการสมรสวิธีที่2ก็คือการหย่าร้างก็คือทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจไปเซ็นใบหย่าด้วยกันนะคะอันนี้ก็จบได้สวยอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ หรือกรณีที่3อันนี้ใหญ่เลยกรณีที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมหย่าหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามหาตัวไม่เจอนะคะไม่ยอมหย่าติดต่อไม่ได้หาตัวไม่เจอหรือเป็นคนต่างชาติที่กฎหมายของเขา ถ้าแยกกันอยู่นานกว่าจำนวนเท่านั้นปีเท่านี้ปีมันจะระบุไว้ในแต่ละประเทศถือว่าการสมรสนั้นสิ้นสุดลงอันนี้กฎหมายบางประเทศเขาระบุไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะกลายเป็นหย่าร้างอัตโนมัติแต่กฎหมายพี่ไทยเราไม่ใช่แบบนั้นกฎหมายพี่ไทยเรานั้นนะ จะสิ้นสุดการหย่าร้างได้จะต้องมีการ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตหรือยินยอมเข้ามาเซ็นใบหย่าให้เราแล้วถ้าเขาไม่เกิดเหตุสองอย่างนั้นต้องทำอะไรคะก็ต้องหย่าร้างด้วยการพิพากษาของศาล ให้เพิกถอนการสมรส นี่แหละอันนี้เรื่องใหญ่ที่ต้องพึ่งทนาย นะคะการ ใช้คำสั่งศาลในการพิพากษา แน่นอนว่าไปเกี่ยวกับทนายและคุณก็ต้องสูญเงินในการจ้างทนาย ดังนั้นแล้วการที่ได้แต่งงานกับคนต่างชาติบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนใฝ่ฝันและคิดว่าดีแต่ถ้าความรักนั้นจบไม่สวยนะคะไม่ได้จบสวยงามอย่างที่คิดไว้มันไม่สวยงามตามที่เรา วาดหวังไว้นะคะ ดังนั้น เหตุของการจบสิ้นการสมรสก็ต้องจบสิ้นลงโดยใช้คำสั่งศาลในการพิพากษา อันนี้น่าเห็นใจสายฝอหลายคนที่กำลังประสบปัญหานะคะแฟนหย่าร้างได้แล้วที่ต่างประเทศตามกฎหมายของเขาเขาสามารถแต่งงานกับคนอื่นได้ไม่ผิดกฎหมายเลยแต่ทางเราจะทำอะไร ต้องได้การรับยินยอมจากสามีสามีไม่ยินยอมก็ทำอะไรไม่ได้ในทางกฎหมาย ในการทำธุรกรรมหลายๆอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการยุตินะคะสถานะการสมรสต้องมีการฟ้องต้องจ้างทนายดำเนินเรื่องให้เสร็จสิ้นซึ่ง ถ้าทราบข่าวมาเนี่ยที่คุยกันกับ ทนายสายฝอเนี่ยก็แจ้งว่าค่าใช้จ่ายในการนะคะ ฟ้องศาลในการยกเลิก เพื่อเพิกถอนการสมรสนี่ค่าใช้จ่ายสูงมาก นั่นคือปัญหาของสายฝอนะคะ การหย่าร้างนะคะก็ สามารถทำได้ปฏิบัติได้ 2 วิธีนะคะก็คือหย่าโดยยินยอมทั้งสองฝ่ายนะพูดไปแล้วนะคะ ท่านฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยินยอมไม่ยากเลย แต่การหย่าหย่าที่ไหนได้บ้าง เราจะไปหย่าที่ที่เราจดทะเบียนสมรสก็ได้ หรือจะไปหย่าอำเภออื่นที่สะดวกก็ได้ อันนี้คือการหย่านะคะกระบวนการขั้นตอนการหย่าก็มีจะหย่าที่ที่จดที่สมรสหรือจะไปหย่าเขตอำเภออื่นที่สะดวก หรือกรณีที่ 2 เป็นการหย่าโดยการ คำพิพากษาของศาลเนี่ยค่ะสองวิธีการในการดำเนินการหย่ามี2อย่างนะคะแต่กระบวนการการสิ้นสุดการสมรสมี 3 อย่างเนาะไม่งงเนาะกระบวนการสิ้นสุดการสมรสคือมี 1 ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตาย 2 มีการหย่ายินยอมพร้อมใจทั้งคู่ 3 ก็คือหย่าสิ้นสุดการสมรสโดยการฟ้องศาลนะคะนี่คือเรื่องของการ หย่าร้างนะคะการจดทะเบียนหย่านะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ จด ทะเบียนสมรสนะคะคิดให้เยอะมั่นใจว่าคนนี้เราจะ ได้อยู่กันยืนยาวหรือแม้ไม่ได้อยู่กันยืนยาวก็ตามขอให้มีความรู้ขั้นพื้นฐานตรงนี้นะคะเมื่อเกิดเหตุเราก็จะได้ เตรียมตัวเตรียมใจให้ทันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแต่งงานกับสายฝอแล้วก็การหย่าร้างนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะคะถ้าคิดจะหย่าร้างพยายามลงเอยกันให้ดีจดใบหย่าเซ็นใบหย่าให้เรียบร้อยอย่าได้มีการวิ่งหนีหายจากกันหรือเมินเฉยแล้วก็มันจะต้องจบด้วยการ ฟ้องร้องหรือหย่าร้างนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะนำเรื่องดีๆของสายฝอมาเล่าสู่กันฟังค่ะสวัสดีค่ะ